สวัสดีค่ะและเพื่อนๆ ที่นี่เอ่อคันนาคาเฟ่ นะคะ นี่นะคะ ที่น่านั่งสถานที่บรรยากาศดีมากเลย ไม่ไม่ไม่มีคนค่ะ ไม่มีคน มีเราอ๋อมีคนสองคน <laughs> นะคะ มีอยู่สองคน วิวสวย บรรยากาศดีค่ะ หนีโควิด เข้าป่าเข้าเขาเข้าดง แล้วไงจ้าที่นี่บรรยากาศดีไหม
จะเล่าอาการของไอ้เฮียงให้
ไม่ค่อยมี
อันนี้
ฟังนะ ตอนเป็นโควิดน่ะ
นี่ เนี่ย คันนา เห็นไหมคะ มืดมากเลยอะคันนาคาเฟ่ อันนี้บังหน้าคนเลยอะ <laughs> นี่ คันนาคาเฟ่นะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่รู้อร่อยไหมเราลองชิมกันนะ อืม อร่อยมากค่ะ อร่อย อร่อยจริงๆ ลองชิมได้ จึ๊บหนึ่งจึ๊บหนึ่ง มันยังไม่เย็นมาก อร่อยบลูเบอร์รี่ปั่น ราคาก็สี่สิบเองนะคะเนี่ย สี่สิบบาทเอง ใช้ได้เลยอะ่ะ คือเราผ่านไปผ่านมาหลายรอบแล้วนะคะ ก็เลยแวะซะหน่อย อยู่ตรงข้ามกับชาโลม ชาโลม เรากินมาสองครั้งแล้วเราก็เลยเปลี่ยนที่กินหน่อย นะคะ มาที่นี่ บรรยากาศอยู่กลางทุ่งนา เขาเลยเรียกคันนาคาเฟ่
หนึ่งห้าสามห้าตายร้อยยี่สิบเก้าเลยวันนี้
คือบรรยากาศดีอ่ะ หนีโควิดค่ะ หนีโควิด อย่าไม่วุ่นวายกับใครก็ โอ้ ไม่ยอมจับให้เลย นี่เป็นไง นักเลงไว้ชนเก้าอี้ล้มไปเลยอ่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ที่ถ่ายรูปที่ถ่ายรูปสวยมาก ที่รักจ๋าอย่าเพิ่งเปิดก็ได้จ้ะ เสียงเข้า เนี่ยมีที่ถ่ายรูปนะคะ แต่ตอนนี้ฝนน่าจะตกนี่คันนา นี่ นี่ทุ่งนา นี่เขาเรียกเอ่อ ไถแปรละ ไถแปร รอฝน เพื่อจะทำนานะคะ เนี่ย บรรยากาศดีสุดๆเลย ฝนตกป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะคะ เนี่ย ที่เนี่ย ไม่ต้องกลัวไม่มีใคร มีแค่เราสองคนดูโน่น ฝนตกพรำแพรม นี่ ข้างนอกก็มีที่นั่ง ตรงนี้ก็เป็นแบบเนี่ย เอ่อ เป็นพื้นกระดานนี้ แล้วก็มีสะพานข้ามมา เราเห็นไม่มีคนเราอยู่กันสองคน สั่งข้าวกินหมด โชเฟอร์ ดูแต่โทรศัพท์ ไปตรงไหนก็ดูโทรศัพท์นะ พนาเลย โอ้โห นี่นะคะ นี่สะพานที่เราข้ามมา นี่นี่ดูน้ำ น้ำไม่ค่อยใส น้ำโคลน น้ำทุ่งนานะคะ อันนู้นคือที่ทำอาหารเขา อันนึงคือที่นั่ง ที่นั่ง แต่ไม่มีคนนะคะ เนี่ย ทุกคนคือไม่ออกมา อยู่กับเหย้าเฝ้ากระเรือน เราออกมาหาข้าวกิน นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ นี่เนี่ยบริเวณ บริเวณที่เรานั่งเห็นไหมคะเนี่ยมันจะมีที่ถ่ายรูปด้วย นู่นนู่นนู่นนั่ง <laughs> มีที่ไหนนู่น มีอยู่ สักคน อากาศดีไหมคะ อากาศดีไหม
อากาศดีอากาศดี
อากาศดีมาก ดีมากคือแบบ
เย็นเย็นฝนตก
ฝนครึ้มตลอด แต่ว่าก็ไม่ได้ตกแรงตกแบบว่า ปอกแปกปอกแปกปอกแปก น่านั่งค่ะ อากาศดี ไม่มีคนด้วย เราก็อยู่กันแบบสบาย สั่งข้าวกินสบายสบายนะคะเนี่ย บริเวณล้อมรอบ เราจะให้ดูนะคะ อีกรอบนะจ๊ะ อีกรอบนะจ๊ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ในช่อง YouTube สาวแอนกุ้งวิวแชร์ วิวแชร์จะพากินพาเที่ยวนะจ๊ะ อ่ะ บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายหน่อยค่ะ